เอาเอ้ย
ไป เจ้าอย่าเสียใจหลาย อย่าไปซ่าคำเว้าคอกแม่
เออ เออ
ไอ้เซียงก็คือกัน
โอ้ข่อยเฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจแล้วอีพ่อกับอีแม่น่ะข่อยก็ท้อเด้เอ้ย
อืม เอานี่
อิหยังอ่ะ
เอ้ยแอบไปเห็นไอ้เซียงเราใช้ปุ๋ยอันนี้ล่ะ
นี่บ่
แม่น
อันนี้ติ
แม่น
โอ
อย่าบ้อกเราเด้อว่าเอ้ยมาบอกหัน
โอ้ติอันนี้ติเอ้ย
แม่น
โอ้ยขอบใจเจ้าหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ
เอ้ยรีบไปแล้วล่ะเดี๋ยวเราสิไปเห็น
เออ เออเออเด้อโอ้ยขอบใจเจ้าหลายๆเอ้ย
ไปละ
เจ้านี่คือแสงสว่างของข่อยอีหลี โอ้ อันนี้ติหืออันพี่อ้ายแล้วเอามาใส่หน้าเขาใส่อ้อยใส่มันสำปะหลังแล้วนะหือใส่ข้าวโพดบลูพัดฟ้าลั่นทุ่งสถานแผ่นดินสะเทือนต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อมาใส่ไปซื้อมาตลาดใดเนาะบัดนี้เนาะ ตายฮาร้านใดล่ะหือโอ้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 ไล่ท่ามการเกษตรแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
ยาฮู เอาเขาว่า
เออ
เฮ้ยยายเท่า
ฮะ อันใด
มองนี่ตัวมองเอาเสียงอึงมานั่น
บ่
เออ
จึงมาเอาปุ๋ยอยู่นี่
นี่ฮอตตะกอดีเจอาโกกุ๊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 ก
แม่นแม่น
โอ้
กุ๊กนี่
ย กูคำเดียวเออมันบ่แม่นกุ๊ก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 
พ่อกระได เออปลาไหลไก่
เออว่ามันเอิ่มไก่ไว้
เอากับมันกุ๊ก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 เนี่ย
ดีเจอาโกคุบสันดอก
โอ้
เนี่ยนี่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 ละนี่ละ
ไปเบิ่งดู
มองเล่นบ่
ถูกต้องเลย
เนี่ย
ไปสั่นไปเดี๋ยวยังบังได้ไปไม่ยัง
ไป
ปาด
ไง
อุ้ย
ไง
เจ้าเจ้าท่วงปุ๋ยบ่เท่า
ปาดบ่ขอช่วงรถพ่วงช่วงรถพ่วง
ว้ายที่บอกเลย
เอาเบิ่งรถพ่วงมัน
ปุ๋ยนี่แหม่จะมาท่วงมาพ่วงจังไหน
ปา
มาเบิ้งปุ๋ยจะได้ไปท่องรถ
ด โอ้ย
มันก็หลายแท้
กองเอเล่ ว่ามันธรรมดาอันนี้สารเพิ่มพูนดิน
อืม
เออ
โอ้ย
อันนั้นปุ๋ยเคมี ยา มีผู้ใดอยู่บ่
มีคนอยู่บ่เนี่ยเอ้า
มีไผอยู่บ่
เอ้า
ก็มีเถอะละ
เอ้าเอ้า
เออจังไหนเดี๋ยวนี้
เอ้าเอิ้นเพิ่นแหม
เว้ย
บ่เอาขึ้นประธานอยู่เก็บเห็นอยู่ในโคกคือเอิ้นกันเอ้าสิเลย
เอากระธรรมดาแกเห็นอันนี้มาเบิ่งปุ๋ยเอิ้นหาพ่อค้า
อ๋ออันนี้ อยู่ในบ้าน
อยู่ในเฮือนเพิ่นมีไผอยู่เฮือนอยู่ โรงงานนี่บ่ กันคือบ่มีมาต้อนรับแขกแน่
เอ้าคือว่าภาษานี่
เอามาเลยดิ
เอาว่าภาษามึงเลยแต่ว่าภาษานี้
เออ
เอานี่เด้ออีหลาเด้อยี่สิบสาม สาม ยี่สิบสามนี่สิไปใส่ย่างเอาจักยี่สิบสอบ อันนี้เอาใส่อ้อยยี่สิบสาม ห้าสิบแปดนี่ก็ยี่สิบสอบอ้อยพอลุงหลาย ใส่เข่าแตกกอสิบสี่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอบ
ยาฮู
สอบได้ก็สิงามเบิดอะเนาะผู้ขายเพิ่นผู้งาม <laughs> เอาขึ้นรถพอลุงอยู่ข้างหน้านะเด้อ นี่เอาหยังอีกเด้อวะ
เอาอันไหนล่ะใส่แม่นั่น
โอ้ แม่นซุ่มเจ้ามาตามล่างตามผานข่อยยังกระดอกกระเดีย
โอ้ยอย่าว่าจังสั่นเถอะอีพอลูกเขยบ่ได้ตามล่างตามผานดอกมา
โอ้ย
อืม
นำเบิง
แล้วสิมาอีหยังอีกเนี่ยสิมาหยังอีกเนี่ย
นำเบิงอีพอลูกเขยนี่ล่ะเอาสูตรใดไปใส่เขาใส่ยางใส่อ้อยใส่ข้าวโพดคืองามแท้บอกแม่แน่
เจ้าสิมานำเบิงห้อยข่อยเห็นหยัง
ถามเขาเมีย
เอา
เอา
ถามเขา
ข่อยมันมันลูกเขยบ่ดี
เออ
บอยอย่ามาตั้งสัน
ข่อยมันลูกเขยซัว
เอาล่ะความเก่า
ขี้ทุกข์ขี้ยาก
ความเก่าความหลัง
ลูกเขยขี้ค้าน
ความเก่าความหลังอย่าเว้าเถอะลูกเอ้ยเออให้มันผ่านไปซะ เออว่าจะอันเขา
ของงาม
อ้อย
อยากเข้างามคือคอย
เออเออ
อยากอ้อยลำไยคือคอย
บอกแม่แน่บอก
อยากยางพาราออกดีคือคอย
อื
เอ้ยป่าน
อ
บอกแน
นั้นเราด่าตายแต่คอยลูกเขยเฮ็ดสิตายบ่ซ้ำลูกไส้เพิ่นนอนอยู่
่ อ่อนย่อมเลยละพอ
คอยก็ว่าแม่นคนใจจืดใจดำปานนั้นดอกแม
เออเอ่ อบอกแม่แน่เอาสูตรได้ละอีพอ
คอยก็สิบอกเจ้าอยู่
จ้า
แต่ว่ามีของแม่อยู่นิดนึงเด้อพอเด้
โอ
อ
จะได้ละละ
้ยบอกมาโหลดนิดนึงแม่ก็รับได้
อืมว่าจังได
อี อีพอผู้พร้อมแห่งแรงน้อย เจ้าเห็นบ่น่ะ
เฮ็ดจังได
อยู่เต็มรถพ่วงน่ะ
เออ
เจ้าเห็นปุ๋ยบ่
เห็น
เห็นตัว
อันละซอยเข้าลงให้มันเบิด
อ้าเป็นบ้าบ่
เอาปุ๋ยลงให้เบิดเราจังสิบอกเฮาจัดกาว
สิเว้าคือเป็นตาตกใจแท้
โอ้ยกะเบิง
สันซ้ำช่างนี่นะนะ
กะเบิงแม่แน่
เอากระเบิ่งเนี้ยเถ่าเล็ดตวนย่ายเถ่าเนี่ยเป็นหยัง
ให้ สิให้แม่เฮ็ดอยู่ซะบ่ล่ะ
อยากได้บ่สูตรปุ๋ยดีๆนะ
อยากได้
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 เซิร์นครับผม
เขาไปขนปุ๋ย
เอ้า
ถือใจกูเด้ รอเพิ่นเอาปุ๋ยขึ้นรถจะข้าวได้ล่ะเนาะ บูผัดฟ้าลั่นทุ่งสถานแผ่นดินสะเทือนดีอีหลีสมคำล่ำลือจนว่าแม่ก็พอตัวยังอยากใส่น้ำเว้ยเฮ้ย
ปวดหลังปวดหลัง
แม่ก็พออยากเลียนแบบ
โอ้ย
ปวดหลังปวดหลังปวดหลัง
เสียงเอ้ย จังไหนจังเฮ็ดบาปเฮ็ดเวรแม่แท้
ยังเหรอ
โอ้ ขึ้นไปพุ่น
โอ้ลืมข้าวลืมข้าว
ป้านข่อยคือตีแห้งๆแถวปะ ขอโทษหลายๆเด้อหน้ำบ้าวเด้อ
แล้วไป อีพ่อลูกเคย
ว่าจังใดครับคุณแม่เฒ่า
คือเฮ็ดแม่ก็บอกกับน้องคักแท้
เฮ็ดหยังข่อยเฮ็ดหยังเจ้า
กะเบิ่งติลาลูกน้องเพิ่นมือบ่อยากไปหยังคือบ่ให้เพิ่นใส่ลูกน้องเพิ่นเอาลงรถไปหยังจังให้พ่อให้แม่เฮ็ดเก็บทิ้งเบิดละเด้
แมนแมนแมน ถูกต้องเลย
เออขอกันใส่โกโก้ให้คนโง่มันสงสัยซื่อๆนี่ล่ะแม่
โอ้ย
ห่วยคือเว้ามาจังสี่เนาะ
คือว่าจังสันบัดนี้
อันอย่าว่าฉันว่าซี่เถอะเด้อเป็นแต่บอกแม่ได้ไปว่าเอาสูตรใดใส่เข่าใส่มันใส่อ้อยจังงามคักแท้
นี่เลยคุณแม่
หยังล่ะเนี่ย
คุณแม่เฒ่าครับผม
เอาถุงพลาสติกไปใส่ก็งามเลยบ่
โอ้ย อ่านสูตรจะได้หันอ่านในมันต้าบ่มื่นบอก
โอ้ย
โอ้ยตาบ่ดี
กะย้อนแล้วเนาะปลูกอีหยังบ่ได้หมากได้ผลน้ำมู
มันเป็นหยังล่ะเชียง
อ่านดูเรา
ปูพัดฟ้าลั่น ทุ่งสถานแผ่นดินสะเทือน
ปอด
บูพัด
บูพัดฟ้าลั่นทุ่งสถานแผ่นดิน
ฟ้าลั่นทุ่งสถานแผ่นดินสะเทือน
แผ่นดินสะเทือน
สะเทือน
เอาไปใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีตราดาวเหาะ
ยาฮ
ซอยให้ลูดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต
บ่
ปลูกอะไรก็ได้หมากได้ผล
ปา
ได้กำไรหลาย
ด